เล่นกับพี่หมี นะชะเง้อ
หมีน้อยอ่ะหมีน้อย
ชะเง้อมองชะเง้อนองคุณแม่ชะเง้อมองคุณย่า
หมีน้อย
อ่ะเล่นกับพี่หมีเร็วน้องตอง
คืนนี้สงสัยจะไม่ตื่นมากินนมอ่ะ
เล่นกับ เล่นกับพี่หมีเร็ว
หลับสนิท ใช่ไหมลูก
เล่นกับพี่หมีเร็ว
เพราะว่าดึกแล้วเนี่ย
วันนี้หนูไม่นอนเนี่ยวันนี้หนูไม่นอน
เออไม่นอนตั้งแต่
โอ้คุณแม่เดินมองคุณแม่มองคุณแม่
เมื่อคืนที่ทุ่มหนึ่ง อืมอ๋อ
โอ
อื้มสวัสดีครับ
โอ
สวัสดี้ครับก่อนลูกสวัสดีครับอ่ะสวัสดีครับ
อืม อืม
Good night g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 ood night
อื ม Good night Good night คุณย่าบอก
good night
Good night แล้ว
ฮะ sweet dream
อ่ะอ่ะลูก ถ้าจะกินมือตัวเองกินน้องพี่หมีเข้าไปด้วยเนี่ย
อืม
<laughs>
อืม
เย่เย่เย่
อืม